เอ็นเอ็นเอ็น <laughs> โอ้ยใจหัวเด้ ความพยายามไม่เคยทำให้ใครพ่ายแพ้ ความท้อแท้ไม่เคยทำให้ใครมีชัยชนะ เขาก็คนเราก็คนย่นย่อหรือ เขามีมือเรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้เราทำได้ใช่อับจน เกิดเป็นคนมันต้องสู้ สู้ๆนะคะทุกคนสำเร็จแน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Sawittha Roth by เจี๊ยบมันกับพี่น้องจ๋า Hallo alle zusammen นะคะเพื่อนๆ โอ้ขออนุญาตถอดหมวกกันเด้อพี่น้องเอ้ย ถอดหมวกถอดแว่นตาก่อนค่ะเห็นกันบ่คะ นะคะ ปั่นจักรยานมากับเพื่อนๆจ๋า ร้อยเขาป้าเพื่อนๆได้เห็ดมาดอกเดียว <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ได้เห็ดมาดอกเดียวพี่น้อง <laughs> แต่อยากหัวพวกคุณอ่ะ ได้เห็ดดอกเดียวคนรอเลยพี่น้องจ๋า ก็เลยมีความคิดกับเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเราจะ มาเล่าเรื่อง จะว่านิทานก็ไม่ใช่ นะคะเพื่อนๆจ๋าเรื่องนายตีนะคะพี่น้องจ๋าพ่อใหญ่ตีนะคะ พ่อใหญ่ตีนี่ เราเป็นคนมักตีคนเพื่อนๆจ๋ามักตี ชอบตำหนิก็ว่าได้นะคะภาษาไทยเอิ้นว่าตำหนิภาษาลาวเฮาเอิ้นว่าตีค่ะเพื่อนๆจ๋า พ่อใหญ่ตีนี่ เราตีอีหลีได้พี่น้องแต่ว่าการที่เราตีมันแม่นความเล่าอีหลีกันเพื่อนจ๋า อันหมู่บ้านนั่น เพิ่นจ้าง นักปั้น พระพุทธรูปมาปั้นอยู่วัด เพิ่นปั้นแล้วแล้วบัดทีนี้พวกชาวบ้านก็เลยออกความคิดเห็นว่ามาให้พ่อใหญ่ตี ไปเบิ่งให้ว่า มันดีบ่จั่งซี้พี่น้องนะคะ บัดทีนี้ระหว่างทางที่จะไปวัด พ่อใหญ่ตีก็เลยไปพ้อเครือบักอือเครือบักโตน หรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่าฟักทองกับฟักนะคะ เล่าก็เลยตีบัดนี้ เพราะว่าบักอือบักฟักมันหน่วยใหญ่แม่นบ่แม่น แต่ว่าเครือมันน้อยๆถูกบ่ถูกเราเลยตีว่า พระอินทร์นี่ ไม่ดีเลยทำไม่สมบูรณ์ว่าซั่น ลาวตีพระอินทร์ว่าพระอินทร์ ให้บักอือ กับเครือบ่สมดุลกัน เครือน่ะ แค่ นิ้วเดียว แต่มีลูกตั้งใหญ่ ไม่สมดุลเลย ว่าซั่นละว่า เครือน้อยๆน่าใส่ลูกน้อยๆละว่านะคะเพื่อนๆก็แม่นความลาวเนาะเพื่อนเนาะเพราะว่าเครือมันก็นั่นไปแต่ว่าหมากมันใหญ่ แต่มันก็ยังอุ้มได้แม่นบ่แม่น บัดทีนี้ย่างมาอีกบัดนี้ ไปพ้อต้นบักม่วงพี่น้องจ๋าต้นบักม่วงเคยก็หน่วยใหญ่ต้นใหญ่เนาะ แล้วก็ตีอีกพี่น้องจ๋า พระอินทร์นี่ก็ไม่ดี ต้นบักม่วงต้นใหญ่ก็ใหญ่ให้ลูกมาส่ำกำปั้นนี่ แทนที่จะให้ลูกเป็นลูกส่ำบักอือบักโตน เอาหน่วยบักม่วงส่ำกำปั้นไปให้เครือบักฟักซะละว่าก็แม่นความเลาเนาะเพื่อนๆเนาะ ลมพัดเย็นเย็นพี่น้องจ๋า บัดทีนี้ย่างไปก่อนที่สิฮอดวัดอีกพี่น้องจ๋าไปพ้อต้นโพธิ์ต้นไฮอีกบัดนี้ ไอ้ต้นโพธิ์ต้นไฮ เลาก็เลยตีอีก พระอินทร์นี่ ต้นโพธิ์ต้นใหญ่มากเลย แต่ว่าให้หน่วยบักอัน โพธิ์น่ะหน่วยน้อยๆหนึ่งละว่าหน่วยส่ำนิ้วก้อยหน่วยส่ำโป้มือว่าซั่นละว่า อันนี้ก็แม่นความเลาแม่นบ่แม่น บัดทีนี้ ไปฮอดวัดไปเบิ่งพระพุทธรูป เราก็ย่างสำรวจย่างสำรวจพระพุทธรูปเพื่อนๆจ๋า ย่างสำรวจ เบิ่ง แล้วบอกชาวบ้านเลย ไม่มีที่ติจริงๆ ช่างปั้นได้สุดยอดว่าซั่นละว่า เล่าว่าบ่มีที่ติเลยชาวบ้านก็ดีใจเลยพี่น้องว่า โอ้โห ถ้าพ่อใหญ่ตีเว้านี่ก็คือสุดยอดแล้วแม่นบ่แม่น นะคะ บัดทีนี้พี่น้องเอ้ยพอหันหลังออกจากวัดออกจากศาลาวัดพี่น้อง พ่อใหญ่ตีเหลียวมาเบิ่งพระพุทธรูปบัดทีนี้เหลียวหันหลังไปเบิ่งพระพุทธรูปเล่าเลยว่า พระพุทธรูปก็สวยอยู่หรอกไม่มีที่ติ แต่เสียอย่างเดียว พูดไม่ได้ว่าซั่นละว่า เอา ก็แม่นความเล่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็แม่นความเล่าอีกเพื่อนๆจ๋า พระพุทธรูป สวยมาก แต่พูดไม่ได้ พ่อใหญ่ตีว่า บัดทีนี้ มื้อต่อมาเราก็ไปไร่ไปนาเรา ไปก้นไร่ก้นนา เมื่อยพี่น้องเมื่อย ก็เลยไปนอนมือก่ายหน้าผากอยู่ใต้ต้นบักม่วง นอนมือก่ายหน้าผากอยู่ใต้ต้นม่วงหลับฝันปุ้ยดี บัดทีนี้พี่น้องเอ้ยกำลังฝันดีๆอยู่บักม่วงสุกหล่นมาใส่หน้าผากเลาพี่น้อง หล่นมาใส่หน้าผากเลา เลาละตื่นขึ้นมาบัดนี้ เลาก็เลยว่า พระอินทร์ขอบคุณนะว่าซั่น ที่ให้ลูกมะม่วงเท่ากำปั้น ถ้าพระอินทร์ให้ลูกมะม่วงเท่าต้นเท่าฟักทองหรือฟัก ป่านนี้ กับผมคงตายแน่ๆว่าซั่นเลาว่า หลังจากนั้นมาพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ตีบ่ตีอีกเลยพี่น้องจ้ะ ฮัลโหลเลาเลยบ่ตีอีกเลยพี่น้อง เลาว่าถ้าเกิดอันพระอินทร์ให้บักม่วงใหญ่ส่ำบักฟักหรือว่าใหญ่ส่ำฟักทองบักอือบ้านเฮาน่ะ ตกมาใส่หน้าผากเลาเลาคงสิตาย อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังซั่นล่ะล่ะพี่น้อง หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับ เรื่องเล่านายติหรือนายตำหนินะคะเพื่อนๆจ๋านะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปั่นจักรยานเข้าหมู่บ้านกันนะคะ อันนี้เป็นท้ายหมู่บ้านกับพี่น้องจ๋าท้ายหมู่บ้านนะคะก็จะมีทางไปป่านี่ค่ะพี่น้องป่ามันบ่ไกลพี่น้องจ๋า เดินมากิโลเดียวบ่ถึงกิโลนะคะนี่ก็ทางเข้าบ้านค่ะพี่น้องจ๋าก็มีรถนะคะ อันนี้ก็ทางเข้าป่า ทางเข้าป่าไปหาเก็บเห็ดเก็บนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้เห็ดพี่น้อง <laughs> บ่ได้เห็ดบ่ได้เห็ดนะคะบ่ได้เห็ด นะคะบ่ได้เห็ดเลยพี่น้องเอ้ย แม่นเกือบนั่ง เราก็จะกลับบ้านกันกลับด้วยกันไหมคะ จักรยานแกนลอน อุตส่าห์ดันมาได้เห็ดดอกเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีหยังเต็มตะกร้ารถพี่น้องเต็มตะกร้ารถได้เห็ดดอกเดียว <laughs> ได้เห็ดดอกเดียวพี่น้องจ้าได้เห็ดผึ่งดอกเดียวอีพ่ออีแม่ข่อยจะแม่นตอนซ่อนหลาย นะคะ เดี๋ยวเรามาใหม่ ไม่มีคำว่าสายหากว่าเรายังเริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากว่าเรายังค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากว่าเรายังพึ่งพา ไม่มีคำว่าช้าหากว่าเราลงมือทำลงมือทำสำเร็จทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนมีความสุข พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าจะมีเรื่องเล่าเด็ดๆมาฝากอีก คอยชมกันนะคะ Tschüss.